นี่นะเราสามารถที่จะปรับการกระจายของน้ำได้เลย ไม่ว่าเราจะเอาเป็นแนวกระจายหรือว่าแนวตรง นี่ฉีดตามซอกตามมุมได้หมดเลย ฉีดได้หมดเลย นี่ เราล้างรถได้สบายๆเลย เหมือน car care แบบมินิเลยนะตัวนี้ เอาจริงๆนะ แรงเท่า car care ได้เลยนะตัวนี้ นี่ปรับได้ หรือเราจะเอาไปล้างพื้นก็ได้ ดู นี่เลยล้างพื้นได้สะอาดมากๆเลย คราบแบบคราบน้ำมันคราบอะไรฝังลึกๆนะ ล้างได้แบบนี้เลย เห็นไหมว่าเวลาเราฉีดกับตอนที่ นี่เราใช้อยู่เห็นไหมตัวเรามีตัววัดแรงดันน้ำด้วย เรามีตัววัดแรงดันน้ำด้วย ตัวนี้เป็นสีแดงของ masaru Thailand นี่เป็นของไทยเลยนะตัวนี้ เป็นแบรนด์ไทยเลยนะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีนี่ กันแบบกันพวกไฟดูดไฟอะไรด้วยนะตัวนี้ มาเดี๋ยวเราให้ดู นี่นะ ถ้าเราล้างไปแบบนี้นะดูดแน่นอนนี่เห็นไหมไฟไม่ดูดแน่นอนแบบนี้ แล้วเรายังมีตัวเป็นหัวฉีดโฟมด้วยนะ มีหัวฉีดโฟมให้ด้วย สายตัวนี้นะยาวประมาณ 7 เมตร เพื่อนๆ สายตัวนี้ยาวประมาณ 7 เมตร ไม่ว่าเราจะหักจะงอก็คืนตัวนะ คือดีมากๆ นี่ สายแบบไม่หักไม่งอนะตัวนี้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นตัวกระบอกโฟมให้ดูนะ นี่ เวลาเราจะใส่ตัวกระบอกโฟมนะ นี่จะเป็นอย่างนี้เลย ใส่ไปปึ๊กนี่มาเรามาดูกันว่า ตัวนี้นะจะทำโฟมได้ดีแค่ไหน ตัวนี้นะจะทำโฟมได้ดีแค่ไหน นี่ โอ้ เดี๋ยวนะโทษนะ ก่อนที่เราจะแบบฉีดโฟมนะ ให้เราปรับหัวให้ตามที่แบบแรงตามต้องการก่อนนะ นี่แล้วก็ใส่ไปใหม่ ดู ล้างล้อรถได้ทั้งคัน ล้างล้อรถได้ทั้งอันเลย เวลาเราจะล้างน้ำเปล่านะ เราก็แค่ดึงตรงนี้ออก ดึงตรงนี้ออก นี่แบบนี้เลย ฉีดล้างไล่น้ำแบบไล่พวกเศษสกปรกได้ง่าย ๆเลย หรือเราอยากจะเอารถ แบบไปเข้าคาแคร์ทำไมให้เสียตังค์นี่ เราซื้อจบทีเดียว ตอนนี้นะพิเศษมากๆเลย ตอนนี้พิเศษมากๆเลย คือ ตอนนี้ ซื้อวันนี้หน้าไลฟ์นะ ซื้อวันนี้หน้าไลฟ์นะ ก็คือ1แบงค์เทามีทอน1แบงค์เทามีทอนเลยนะ ปกติตัวนี้2แบงค์เทานะ ปกติตัวนี้2แบงค์เทานะ แต่ถ้าซื้อหน้าไลฟ์ตอนนี้นะ พิเศษสุดๆเลยตอนนี้ สามารถที่จะล้างพวกคราบสิ่งสกปรกได้เลย ตัวมอเตอร์เป็นตัวมอเตอร์ทองแดงนะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นตัวมอเตอร์ทองแดงนะ ล้างรถได้แบบสบายๆเลย ฉีดได้ไกลด้วยนะ ฉีดได้ไกลด้วยนะ เห็นไหม ตัวเครื่องนะ ตัวเครื่องเปียกน้ำนะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะจับได้สบายๆเลย นี่มีระบบแบบกันไฟดูดไฟรั่วด้วยนะตัวนี้ คือดีมากๆเลย ดีมากๆเลย และตัวนี้จะเป็นทางนี้จะเป็นทางที่ต่อกับสายฉีดนะตัวนี้ ทางที่ต่อกับสายฉีดนะ แต่ถ้าตัวนี้จะเป็นทางที่ต่อกับถังน้ำนะ ทางที่ต่อกับถังน้ำแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวเราให้ดู นี่ตัวนี้จะเป็นตัวกรองน้ำกรองสิ่งสกปรกนะ เห็นไหม เหมือนสายแก๊สไหมเพื่อนๆ เหมือนสายแก๊สไหม แต่ว่ารู้เปล่าว่าสายแก๊สคือมันดีมากๆนะ เพราะว่าเวลาเรางอมันก็คืนตัว หักยากมากๆ หักยากมากๆ แถมแบบ ดูดน้ำอะไรได้ดีมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเวลาไล่น้ำนะเขาก็จะมาขึ้นตรงนี้ให้เลย เวลาไล่น้ำนะ แบบฉีดไล่น้ำเห็นไหม น้ำก็จะมาขึ้นตรงนี้เลยเห็นไหม เนี่ย จะมีน้ำให้เต็มก่อนนะ นี่เครื่องจะทำงานนะ ลองฉีดอีกรอบนึง ประมาณรอไล่น้ำประมาณ5วินาทีนะเพื่อนๆ ไล่น้ำประมาณ5วินาทีนะ เราก็จะได้แบบ นี่ตัวเครื่องที่แบบว่าฉีดได้แรงมากๆเลย ฉีดได้แรงมากๆเลย นี่นะ นี่นะตัวเครื่อง รอบแรงดันได้แล้วนะนี่ วัดแรงดันได้แล้วนะนี่ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทางร้านเลยนะ เป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาเลยนะ ตัวนี้มีตัวเกวัดระดับน้ำด้วย มีตัวเกวัดระดับน้ำด้วยแบบนี้เลย แบบนี้เลย นี่ล้างพื้น ล้างพื้นก็ได้สบายๆเลย ปรับหัวได้แบบตามใจชอบเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวกระจายหรือหัวแบบหัวฉีดตรงๆแบบนี้ ก็สามารถที่จะแบบใช้ได้สบายๆเลย เดี๋ยวดูใต้ท้องรถนะ จะมีแบบว่าคราบดำๆใช่ไหม นี่ โอ้คือออกดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ ออกดีมากๆเลยนะตัวนี้ พิเศษนะ ซื้อหน้าไลฟ์วันนี้นะ ซื้อหน้าไลฟ์วันนี้นะ1แบงค์เทามีทอน1แบงค์เทามีทอน ปกตินะ2แบงค์เทานะ ปกติตัวนี้จะเป็น2แบงค์เทานะเพื่อนๆ มา